เมื่อมีคนยึดบ้านเรากักขังพี่น้องเราก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลุกขึ้นสู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie4U วันนี้เรามาต่อกันที่ EP 4 ซีซั่น6 ของซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones เรื่องราวกำลังเข้มข้น และ EP นี้จะเป็นยังไงนั้น เราไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่แคสเซิลแบล็กจอห์นที่กำลังเตรียมตัวจะไปจากที่นั่น เอ็ดเพื่อนของเขาก็เข้ามาและถามว่าเจ้าจะไปไหนและจะทำอะไร จอห์นก็ตอบไปว่าข้าจะลงไปทางใต้ไปหาที่อุ่นๆอยู่ เอ็ดก็พูดขึ้นว่าข้าอยู่กับเจ้าที่ฮาร์ดโฮมตอนที่ไปช่วยพวกคนเถื่อนข้าเห็นว่าที่นั่นมีอะไร เจ้าก็รู้ว่าพวกมันกำลังมา แต่เจ้ากลับทิ้งเราไปได้ยังไงกัน เจ้าปฏิญาณตนแล้วนะ เขาพูดด้วยความไม่พอใจ แต่จอห์นก็ตอบไปว่าข้าทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วเจ้าก็รู้ข้ามอบชีวิตให้หน่วยพิทักษ์และก็ได้มอบไปแล้ว พวกนั้นฆ่าข้าพี่น้องของข้า เจ้าจะให้ข้าทำยังไง เจ้ายังอยากจะให้ข้าอยู่ต่ออย่างนั้นหรอ ทั้งสองเถียงกันอยู่อย่างนั้น และแล้วเสียงแตรก็ดังขึ้น มีคนขี่ม้าเข้ามาที่ป้อมแคสเซิลแบล็กและคนที่มานั้นก็คือซานซ่า บลีแอนและพอดริก เมื่อทั้งสามเห็นในป้อมมีแต่คนเถื่อนก็ตกใจไม่น้อย พวกเขาไม่กล้าพูดกับใคร ซานซ่าลงจากหลังม้าและมองไปรอบๆ ในที่สุดสองพี่น้องก็ได้เจอกัน จนรีบลงมาข้างล่างโดยที่จ้องไปที่ซานซ่าอยู่ตลอด ทั้งสองโผล่เข้ากอดกันทันที ซานซ่าดีใจมากที่ได้เจอจอน ทั้งสองเข้าไปในห้องและนั่งคุยกันสมัยที่ทั้งสองยังเป็นเด็ก จอนก็พูดขึ้นว่าเราไม่น่าออกมาจากวินเทอร์เฟลเลยเนาะ ซานซ่าก็ตอบไปว่าใช่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ข้าอยากจะตะโกนใส่ตัวเอง ตอนที่จะออกมาจากบ้านว่าอย่าไปเลยนะยายโง่ ตอนนี้ข้าใช้เวลาส่วนใหญ่คิดว่าข้าเคยทำอะไรไม่ดีกับเจ้าเอาไว้บ้าง ข้ายินดีที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ซึ่งจอนก็ตอบไปว่า ตอนนั้นเรายังเด็กนักข้าไม่ถือหรอก แต่ซานซ่าก็พูดขึ้นว่าข้าได้ทำเลวร้ายกับเจ้าเอาไว้ยอมรับซะเถอะ ยกโทษให้ข้าด้วยนะ จอนก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรจะยกโทษ เพราะเรายังเด็กกันอยู่ ซานซ่าหยิบไวน์ของจอนขึ้นมาดื่มแล้วถามไปว่าเจ้าจะไปไหน จอนก็ตอบไปว่าเราจะไปไหนต่างหาก ถ้าข้าไม่ดูแลเจ้าผีของพ่อเจ้าคงลุกขึ้นมาฆ่าข้าอย่างแน่นอน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่หลังจากที่ผ่านมาเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ซานซ่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงพูดขึ้นว่า งั้นก็มีอยู่ที่เดียวที่เราจะไปได้ นั่นก็คือบ้าน เราจะชิงมันกลับมา ฝั่งจอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้าไม่มีกองทัพ ซานซ่าก็พูดขึ้นว่าเจ้าช่วยพวกคนเถื่อนเอาไว้กี่คน พวกนั้นติดหนี้ชีวิตเจ้า คิดว่าข้าจะปลอดภัยอย่างนั้นหรอ หากรูสโบตันยังปกครองแดนเหนืออยู่ วินเทอร์เฟลคือบ้านของเรา เราต้องช่วงชิงมันคืนสิ แต่จอนกลับตอบไปว่าข้าเหนื่อยกับการต่อสู้เต็มทนแล้วตั้งแต่ที่ออกจากวินเทอร์เฟลมาข้าฆ่าพี่น้องหน่วยไนท์วอชสังหารคนเถื่อน ประหารคนที่ข้าชื่นชม และแขวนคอเด็ก เขาเด็กยิ่งกว่าแบรนด์ซะอีกนะ ข้าสู้มาโดยตลอดและข้าก็แพ้ ซึ่งตอนนี้เขายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฝั่งซานซ่าก็พูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่ยึดคืนเราก็จะไม่มีวันปลอดภัย ข้าอยากจะให้เจ้าช่วยข้า แต่ถ้าต้องทำเองข้าก็จะทำ สีหน้าของเธอดูหนักแน่นกับสิ่งที่เธอพูดออกไป ส่วนทางด้านนอกเซอร์ดาวอสก็เข้ามาถามแม่มดแดงว่าท่านจะอยู่ที่แคสเซิลแบล็กต่อไปหรือไม่ และแม่มดแดงก็ตอบกลับมาว่าข้าจะทำตามที่จอห์นสโนว์สั่ง เขาเป็นเจ้าชายที่ถูกเลือก เมื่อเซอร์ดาวอสได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่า ขอโทษทีนะท่านหญิง ข้านึกว่าคนที่ถูกเลือกนั้นคือสแตนนิสซะอีก เมื่อก่อนเจ้าเคยพูดแบบนั้นไม่ใช่หรอ ฝั่งแม่มดแดงที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับ และพยายามจะเดินหนี แต่เซอร์ดาวอสก็ยังตามมาถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเจ้าหญิงชีลินล่ะเกิดอะไรขึ้นกับนาง ฝั่งแม่มดแดงก็ไม่กล้าตอบว่าเธอนั้นสั่งเผาชีลินทั้งเป็น และแล้วบลีแอนก็เข้ามาพูดว่าข้าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ข้าเห็นกองทัพสแตนนิสพ่ายแพ้ไม่เป็นท่า เราเคยเจอกันแล้วนะเซอร์ดาวอส ข้าเป็นองครักษ์ของเรนลี่บาลาเทียน ก่อนที่เรนลี่จะถูกสังหารด้วยเวทมนต์ดำ เธอหันมามองหน้าแม่มดแดง แต่ฝั่งแม่มดแดงก็ไม่กล้าแม้แต่จะสบตา บลีแอนยังพูดอีกว่า ถึงแม้มันจะเป็นอดีตไปแล้ว แต่ใช่ว่าข้าจะลืมหรือให้อภัย รู้ไหมเขายอมรับด้วยนะ เมื่อเซอร์ดาวอสได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจและถามกลับไปว่าใครยอมรับบลีแอนก็ตอบไปว่าสแตนนิสไงล่ะ ก่อนที่ข้าจะสังหารเขา เขายอมรับว่าได้สังหารน้องชายตัวเอง หลังพูดจบเธอก็เดินจากไป เซอร์ดาวอสกับแม่มดแดงก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก ตัดภาพมาที่โรบินลอร์ดแห่งเวล เขากำลังฝึกยิงธนูอยู่ แต่ฝีมือของเขานั้นไม่ได้เรื่องเลย ลอร์ดลอยส์แม่ทัพแห่งเวลที่เป็นครูฝึกสอนก็หนักใจมาก และแล้วลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็กลับมา พร้อมกับของขวัญให้กับโรบิน โรบินดีใจมากที่ได้ของขวัญ ส่วนลอร์ดลอยส์เมื่อเขาเห็นลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พูดขึ้นทันทีว่า ครั้งล่าสุดท่านบอกข้าว่าจะพาซานซ่าสตาร์กกลับไปยังบ้านเกิดของท่าน แต่แล้วนางกลับไปแต่งงานกับแรมซี่โบตันไปซะงั้นลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็แก้ตัวไปว่า ระหว่างที่พวกเราเดินทาง เราโดนพวกโบตันจับได้ ดูเหมือนพวกเขาจะรู้การเดินทางของเรา บอกข้าหน่อยสิลอร์ดลอยส์ไม่มีใครรู้เรื่องการเดินทางของข้าเลยนอกจากท่าน ซึ่งลอร์ดลอยส์ก็ตอบกลับไปว่า ใส่ร้ายคนอื่นในบ้านของเขาเอง รู้ตัวอีกทีท่านอาจจะได้ปราดาบกับเขานะ ท่านรู้ตัวไหมลิตเติ้ลฟิงเกอร์แต่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ไม่กลัวและตอบกลับไปว่า บ้านข้าอยู่ที่เวล และลอร์ดแห่งเวลก็ยืนอยู่ตรงหน้านี้แล้วคำตัดสินของเขาเท่านั้นข้าจะรับฟัง ทั้งสองต่างหันมาฟังคำตอบจากโรบิน แต่ฝั่งโรบินที่เชื่อฟังลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พูดขึ้นว่า เราโยนเขาลงประตูจันทราได้ไหม เมื่อลอร์ดลอยส์ได้ยินแบบนั้นก็เข่าอ่อนทันที เหล่าองครักษ์ต่างเตรียมพร้อมที่จะจับตัวเขา ลอร์ดลอยส์จึงต้องอ้อนวอนขอร้องโรบิน ว่าข้าภักดีต่อตระกูลท่านมาโดยตลอดได้โปรดเถอะแต่โรบินกลับหันมาถามลิตเติ้ลฟิงเกอร์ว่าเชื่อใจเขาได้ไหมท่านลุง ลอร์ดลอยส์ที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าชีวิตของเขานั้นอยู่ในกำมือของลิตเติ้ลฟิงเกอร์แล้ว ส่วนลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พูดขึ้นว่าลอร์ดรอยส์นั้นเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจและภักดีต่ออาณาจักรเวล เราควรไว้ชีวิตเขา โรบินก็ทำตามไม่สั่งประหารเขา ตอนนี้ลอร์ดรอยส์ไม่กล้าหือใส่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์อีกแล้วลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็บอกกับโรบินว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่าซานซ่าหนีออกไปจากวินเทอร์เฟลแล้ว นางน่าจะเดินทางไปที่แคสเซิลแบล็กเพราะพี่ชายของนางอยู่ที่นั่น แต่นางจะไม่ปลอดภัย นางเป็นญาติของท่านเราต้องช่วยนาง ซึ่งโรบินก็ตกลงที่จะทำตามนั้นลิตเติ้ลฟิงเกอร์จึงหันกลับมาสั่งลอร์ดรอยส์ให้รวบรวมอัศวินแห่งเวลทั้งหมดเพื่อจะไปช่วยซานซ่าลอร์ดรอยส์ก็ต้องทำตาม ตัดภาพมาที่เมืองเมอริน ตอนนี้ทีเรียนกำลังเชิญนายทาสจากเมืองต่างๆมาเจรจา ซึ่งมันทำให้มิสซันเดย์กับเกรเวอร์ไม่พอใจมาก และหนึ่งในนายทาสที่มาก็คือคนที่เคยซื้อทีเรียนมาเป็นทาสเมื่อก่อน เขาพูดด้วยความแปลกใจว่าข้าเคยซื้อคนแคระคนนี้ด้วยทองเหรียญเดียว แต่จู่ๆเจ้าก็ผงาดขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของเมอรินไปได้ซะงั้น น่าประทับใจจริงๆ ฝั่งทีเลียนก็ตอบไปว่า ส่วนเจ้าก็เป็นตัวแทนนายทาสจากเมืองแอสตาปอ โชคชะตาช่างพลิกผันจริงๆเลยนะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า บอกมาตามตรงว่าพวกเจ้าต้องการอะไร นายทาสคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า เราอยากจะให้พวกเจ้าออกไปจากอ่าวคาทาสพาพวกทหารของเจ้าไปซะทีเลียนก็ตอบไปว่า ราชินีจะไม่อยู่ที่นี่ไปตลอดหรอก นางจะยกทัพไปยังเวสเทอรอส และนายทาสยุนไคก็พูดขึ้นว่าข้าเคยเสนอเรือให้นางเพื่อกลับไปยังเวสเทอรอส แต่นางก็ไม่ไป มิสซันเดย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ก็เพราะว่าเด็กและสตรียังถูกพวกเจ้าล่ามโซ่อยู่ยังไงล่ะ นางจึงยังไปไหนไม่ได้ และมันก็ทำให้นายทาสไม่พอใจมาก พวกเขาตอบกลับมาว่า พวกทาสก็ถูกล่ามโซ่มาเป็นร้อยๆปีแล้ว การค้าทาสคือวิถีของเรา ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร ทีเลียนจึงต้องเข้ามาพูดแทรกว่า พวกเจ้าไม่ต้องการทาสเพื่อจะสร้างเงินหรอก ในเวสเทอรอสไม่มีทาสมาเป็นร้อยๆปีแล้ว แต่ว่าข้าก็ยังรวยกว่าพวกเจ้าทุกคน เหล่านายทาสที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่สามารถตอบโต้ได้ ทีเลียนก็พูดต่อว่า ราชินีของเราเองก็ทำผิดพลาดเช่นกัน ที่ทำลายการค้าทาสทั้งหมดโดยที่ไม่สร้างระบบใหม่ขึ้นมาทดแทน ฉะนั้นนี่คือข้อเสนอของนาง การค้าทาสจะไม่กลับสู่เมอรินอีก แต่นางจะให้โอกาสเมืองอื่นๆในอ่าวคาทาสเราจะให้เวลาพวกเจ้า7 ปีในการปรับตัวเข้าสู่ระบบใหม่ แลกกับการที่พวกเจ้าเลิกสนับสนุนพวกบุตรแห่งฮาปี้ เมื่อเหล่านายทาสได้ยินแบบนั้นก็พอใจไม่น้อย แต่สำหรับมิสซันเดย์กับเกรเวิร์มนั้น แค่รู้ว่ายังจะค้าขายทาสได้อีก7 ปีก็ทนไม่ไหวแล้ว แต่ทั้งสองก็พูดอะไรมากไม่ได้ ทีเลียนพูดทิ้งท้ายไปว่าเรามาล่องไปในเสรีภาพ แทนที่จะจมอยู่ใต้มันเถอะ จากนั้นหญิงสาวที่เขาเตรียมไว้ก็ออกมาหานายทาสเหล่านั้น ทีเลียนกับคนอื่นๆก็เดินออกไป ส่วนพวกอดีตทาสก็พากันเข้ามาในพีระมิด เพราะรู้ว่าทีเลียนเชิญนายทาสมาคุยด้วย พวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก และพากันเข้ามาต่อว่าทีเลียนที่เป็นคนต่างถิ่นแต่กลับเชิญพวกนายทาสเข้ามา มิสซันเดย์กับเกรเวิร์มจึงต้องช่วยพูด เหล่าอดีตทาสจึงยอมรับฟัง หลังจากนั้นมิสซันเดย์กับเกรเวิร์มก็ต่อว่าทีเลียนอย่างหนักที่ยอมให้พวกนั้นค้าขายทาสได้อีกตั้ง7 ปี แต่ฝั่งทีเลียนก็ตอบไปว่า ระบบทาสเป็นเรื่องเลวร้ายที่ต้องถูกล้มล้าง แต่ข้าจะล้มล้างมันภายในวันเดียวไม่ได้ ข้าไม่ได้ไว้ใจพวกนั้นหรอกนะ แต่ข้าเห็นในความเห็นแก่ได้ของพวกมัน เกรเวิร์มที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าท่านไม่ได้หลอกใช้พวกมัน แต่เป็นพวกมันต่างหากที่หลอกใช้ท่าน ท่านยังไม่รู้จักพวกมันดีพอ คำพูดนี้ทำเอาทีเลียนตอบไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่รู้จักพวกนั้นดีพอจริงๆ ตัดภาพมาที่เซอร์จอร่ากับดาริโอที่ตามหาแม่มังกร เซอร์จอร่าที่ติดโรคสะเก็ดเทาก็รู้สึกอ่อนแรงลงมาก แต่ดาริโอก็พูดขึ้นว่า แบบนี้ท่านคงขี่มังกรไม่ไหวแน่ ถ้าเป็นเมื่อ 20 ปีก่อนก็น่าจะไหวนะ ท่านอาจไม่พอใจในสิ่งที่ข้ากำลังจะพูด แต่ราชินีเลือกข้านะ เซอร์จอร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจและตอบไปว่า ตอนนี้เรายังต้องพึ่งพากันอยู่ แต่หลังจากนั้นล่ะก็เราต้องเห็นดีกัน ดาริโอก็ตอบไปว่าข้าจะไม่สู้กับท่านหรอก สู้แล้วได้อะไร หากข้าชนะข้าก็เป็นสวะที่ฆ่าคนแก่ และหากข้าแพ้ข้าก็เป็นแค่สวะที่ถูกคนแก่ฆ่าอยู่ดี สีหน้าของเขายังคงยิ้มแย้ม เซอร์จอร่าที่เห็นแบบนั้นก็ตอบไปว่า ตอนเด็กคงไม่เคยมีใครสอนมารยาทเจ้าสินะ ถึงได้กลอวยได้ขนาดนี้ ทั้งสองกลายเป็นคู่กัดกันไปซะแล้ว และในที่สุดทั้งสองก็มาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวโดทรากี้ เซอร์จอร่าชี้ให้ดาริโอดูว่าถนนยาวไปจนถึงประตูม้าเรียกว่าทางแห่งทวยเทพ ส่วนราชินีจะอยู่ในวิหารดอสคาลีที่อยู่ใจกลางนั่น จากนั้นเขาก็นำอาวุธของเขาออกและพูดว่าที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตให้นำอาวุธเข้าไป เมื่อดาริโอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มกังวลและถามไปว่า แบบนี้ถ้าเราเข้าไปชิงคาลิซี่ของพวกเขาเราจะไม่ทำผิดกฎหรือยังไง เซอร์จอร่าก็ตอบไปว่า หากพวกนั้นเจอเราก็ไม่เป็นไร เพราะเราไม่มีอาวุธเราจะบอกว่าเราเป็นพ่อค้ามาจากตะวันตก ดาริโอจึงต้องยอมถอดอาวุธของเขา แต่เซอร์จอร่าก็รู้ว่าดาริโอนั้นมีมีดสั้นซ่อนอยู่ และยื่นมือไปขอมีดเล่มนั้น ดาริโอก็ยึกยึกยักยักเพราะเขาไม่อยากจะให้มีดเล่มนั้น และแล้วเขากลับได้เห็นสะเก็ดเทาบนแขนของเซอร์จอร่า ฝั่งเซอร์จอร่าก็รีบปิดมันทันทีและบอกว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเจ้ายังไม่ได้สัมผัสกับมัน ดาริโอก็ถามไปด้วยความเป็นห่วงว่าท่านรู้ไหมว่าจะเป็นยังไงต่อไป เซอร์จอร่าก็พยักหน้า ส่วนดาริโอเขาก็ขอจัดการซ่อนอาวุธของเขาด้วยตนเอง พอฟ้ามืดทั้งสองก็แอบเข้าไปในเมืองของชาวโดทรากี้ พวกนั้นกำลังเต้นรำเสพสมกันใต้แสงจันทร์ ดาริโอที่เห็นแบบนั้นก็อุทานขึ้นทันทีว่าข้าน่าจะเกิดมาเป็นชาวโดทรากี้นะ และทั้งสองก็มุ่งหน้าไปต่อ พวกเขาลัดเลาะไปตามบ้านเรือนเพื่อไปยังวิหารดอสคาลิน แต่แล้วทั้งสองกลับมาเจอกับนักรบโดทรากี้สองคน พวกนั้นก็พยายามจะถามว่าจะไปไหน เซอร์จอร่าก็บอกไปว่าพวกเราเป็นพ่อค้า แต่พวกนั้นก็ไม่เชื่อ หนึ่งในนั้นก็สั่งให้อีกคนไปบอกคนอื่นๆ ดาริโอที่เห็นแบบนั้นจึงไล่ตามคนนั้นไปทันที ส่วนเซอร์จอร่าก็ได้สู้กับอีกคนที่นั่น แต่เขาก็โดนซัดอยู่ฝ่ายเดียว โชคดีที่ดินแดนนี้ห้ามพกอาวุธเข้ามา ไม่งั้นเขาคงตายไปแล้ว ส่วนทางดาริโอก็วิ่งไล่มาจนทัน และได้สังหารชายคนนั้นไปได้ แต่ฝั่งเซอร์จอร่านั้นเขาโดนหนักจนแทบลุกไม่ไหว เขาพยายามปาทรายใส่ตาของชายคนนั้น แต่ก็ไม่ได้ผล เขาโดนบีบคออย่างจังจนเกือบจะไม่รอด แต่โชคดีที่ดาริโอมาแทงชายคนนั้นทางด้านหลัง เซอร์จอร่าจึงรอดตายไป ดาริโอก็พูดแซวไปว่า บอกแล้วว่าข้าติดมีดเล่มนี้มากข้าห่างมันไม่ได้ เซอร์จอร่าจึงไม่กล้าต่อว่าเขาที่แอบพกอาวุธเข้ามา แต่เขากลับพูดว่าหากมีคนมาเห็นว่าชายคนนี้ถูกแทง พวกเขาจะออกตามหาเราทุกซอกทุกมุม ดาริโอที่ได้ยินแบบนั้นจึงเอาก้อนหินมาทุบศพจนเละ เพราะชาวโดทรากี้ชอบทะเลาะและฆ่ากันเป็นประจำอยู่แล้ว แค่ทำไม่ให้เห็นแผลถูกแทงก็ไม่เป็นที่สงสัยแล้ว จากนั้นทั้งสองก็มุ่งหน้าตามหาแม่มังกรต่อไป ส่วนแม่มังกรที่อยู่ในวิหารดอสคาลินกับคนอื่นๆ พวกเขาก็เริ่มคุยกัน หญิงชราพูดกับแม่มังกรว่า หลายคนคิดว่าชาวโดทรากี้ไม่สมควรสมสู่กับคนต่างถิ่น มันจะทำให้สายเลือดเจือจาง เธอชี้ไปที่หญิงคนหนึ่งและพูดว่าข่าวเจอเธอหลบอยู่ใต้ซากบ่อน้ำในหมู่บ้าน ตอนนั้นเธออายุแค่ 12 ข่าวจับเธอแต่งงานด้วย ปีต่อมานางก็คลอดบุตรสาว และข่าวก็ฉลองด้วยการทำซี่โครงของเธอหัก หญิงแก่ยังพูดกับแม่มังกรอีกว่า เราไม่ใช่ราชินี แต่ข่าวต้องการปัญญาของเรา เราถึงต้องมาอยู่ที่นี่ คืนพรุ่งนี้พวกเขาจะมาทำพิธีกัน และถ้าหากโชคดีเจ้าจะได้อยู่กับเรา อีกทางหนึ่งมันไม่น่าอภิรมย์นักเมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็อยากจะขอออกไปสูดอากาศข้างนอก หญิงชราจึงให้หญิงอีกคนออกไปกับแม่มังกรด้วย ระหว่างทางแม่มังกรก็ถามหญิงคนนั้นไปว่าข่าวของเจ้าตายตอนอายุเท่าไหร่นะ 16 อย่างนั้นหรอ น่าจะตายเร็วกว่านั้นนะ ฝั่งหญิงคนนั้นก็เห็นด้วย เพราะเธอต้องทนทรมานอยู่หลายปี และเธอก็ถามกลับไปว่า ได้ข่าวว่าท่านมีมังกร3ตัวจริงไหม พวกมันพ่นไฟได้ใช่ไหม ข้าอยากจะเห็นมันมาก แต่ก็คงไม่มีทาง เพราะข้าเป็นคาเลซี่และต้องอยู่ที่วิหารนี้ไปจนตาย และแล้วดาริโอก็เข้ามาจับหญิงคนนั้นไว้ แม่มังกรก็สั่งห้ามทำร้ายเธอเด็ดขาด ถึงแม้เซอร์จอร่าจะบอกไปว่า หากปล่อยเธอไปเธออาจจะไปบอกคนอื่นๆก็ได้ แต่แม่มังกรก็ยังสั่งไม่ให้ทำร้ายหญิงคนนั้น เธอพูดขึ้นว่าเราไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้แน่ แต่เราทำได้ดีกว่านั้น และพวกเจ้าต้องช่วยข้าทำมัน เธอขอให้หญิงคนนั้นเชื่อใจโดยที่ไม่บอกเรื่องนี้กับใคร หญิงคนนั้นก็รับปาก ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเธอมีแผนจะทำอะไร ตัดภาพมาที่มาเจอรี่ แม่ชีได้พาเธอออกมาหาราชานกกระจอก เธอดูมอมแมมมากเพราะต้องอยู่ในคุกมืดมานาน ราชานกกระจอกก็ถามไปว่า ถ้าข้าปล่อยท่านไปตอนนี้ท่านจะไปที่ไหน มาเจอรี่ก็ตอบไปว่าข้าจะไปหาพี่ข้าสามีข้าและครอบครัวของข้าเมื่อราชานกกระจอกได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าแน่นอนมันเป็นที่ที่ทุกคนอยากไปแต่สำหรับท่านนั้นมันหมายถึงไปหาเงินทองของมีค่าและอำนาจการไปหาครอบครัวของท่านคือการออกไปหาบาปมาเจอรี่ก็ไม่ตอบกลับใดๆและแล้วราชานกกระจอกก็ยื่นมือให้กับเธอและพูดว่ามาเถอะเราไปหาพี่ชายของท่านกันดีกว่ามาเจอรี่จึงรีบตามไปพวกนั้นให้เธอเข้าไปในคุกที่ขังลอรัสเอาไว้และปิดประตูตามหลังทันทีสภาพของลอรัสตอนนี้แย่มากไม่รู้เลยว่าเขาต้องเจอกับอะไรมาบ้างมาเจอรี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปโอบกอดและบอกให้เขาเข้มแข็งไว้แต่ลอรัสที่โดนขังจนจิตใจย่ำแย่ก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบๆไปเขาร้องไห้อย่างหนักและพูดว่าข้าไม่ไหวแล้วข้าอยากจะให้เรื่องนี้มันจบๆไปแต่มาเจอรี่ก็พูดไปว่าพวกเขาอยากจะให้ข้ามากล่อมท่านเพราะงั้นพวกเขาถึงให้ข้ามาหาท่านและถ้าทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการพวกเขาก็จะชนะท่านต้องเข้มแข็งเอาไว้ท่านเป็นอนาคตของตระกูลเราแต่รอรัสก็พูดทั้งน้ำตาว่ายอมเขาเถอะหยุดมันสักทีข้าทนไม่ไหวแล้วมาเจอรี่ที่ทนเห็นพี่ชายแบบนั้นไม่ไหวก็ตกลงที่จะหยุดเรื่องเหล่านี้กลายเป็นว่าไม่ใช่เธอที่จะมาบอกลอรัสให้เข้มแข็งแต่กลับเป็นลอรัสที่กล่อมให้เธอยอมส่วนทางกษัตริย์ทอมเมนแกลนเมสเตอร์ก็พยายามมาให้คำปรึกษาเอาหน้าแต่เมื่อเซอร์ซี่มาเห็นก็ไล่เขาออกไปทันทีตอนนั้นทอมเมนก็พูดขึ้นว่าข้ามีเรื่องจะบอกท่านสิ่งที่ราชานกกระจอกพูดกับข้าเขาห้ามไม่ให้ข้าบอกใครเพื่อความปลอดภัยของมาเจอรี่เซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอให้ทอมเมนเล่าทุกอย่างให้เธอฟังซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ราชานกกระจอกอยากจะเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์หลังจากที่เธอคุยกับทอมเมนแล้วเธอก็พาเจมี่เข้าไปในสภาย่อยอีกครั้งเมื่อท่านหญิงโอเลน่ากับลอร์ดเควินเห็นแบบนั้นก็จะพากันลุกหนีอีกเช่นเคยแต่เจมี่ก็พูดขึ้นว่าเซอร์ซี่เป็นแม่ของกษัตริย์และนางก็ได้คุยกับกษัตริย์อีกด้วยกษัตริย์บอกนางเรื่องที่เขาไปคุยกับราชานกกระจอกเกี่ยวกับการลงโทษของราชินีมาเจอรี่เซอร์ซี่ก็พูดขึ้นว่าราชานกกระจอกยึดอำนาจเขารู้ดีว่าเราจะตีกันเองแทนที่จะชิงมันคืนมาและก็จริงตามนั้นพวกเราทำแบบที่เขาคิดทีนี้ชะตาของอาณาจักรอยู่ในกำมือโสโครกของเขาและอีกไม่ช้าข้าจะโดนไต่สวนแต่ก่อนหน้านั้นราชินีมาเจอรี่จะต้องเดินแก้ผ้าชำระบาปซะก่อนเมื่อท่านหญิงโอเลน่าได้ยินแบบนั้นก็รับไม่ได้เธอพูดขึ้นทันทีว่าเรื่องแบบนั้นต้องไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดเซอร์ซี่ก็ตอบไปว่าข้าเห็นด้วยกับท่านท่านหญิงโอเลน่าจึงยอมนั่งลงเพื่อที่จะรับฟังเซอร์ซี่กับเจมี่เจมี่พูดต่อว่าท่านหญิงโอเลน่าท่านมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของเวสเทอรอสท่านจงพาพวกเขาเข้าเมืองมาเพื่อหยุดการทำให้ราชินีมาเจอรี่ต้องอับอายส่วนท่านอาเควินท่านไม่ต้องทำอะไรเลยในขณะที่กองทัพไทเรลเข้ามาท่านห้ามสั่งทหารทำอะไรเด็ดขาดถึงแม้จะได้รับคำสั่งจากกษัตริย์ก็เถอะท่านพอที่จะทำได้ไหมเซอร์ซี่ก็เสริมไปอีกว่าข้ารู้ว่าท่านเกลียดราชานกกระจอกเหมือนกับเราเกลียดสิ่งที่มันทำกับลูกของท่านท่านอยากจะได้แลนเซลกลับคืนมาไหม ลอร์ดเควินก็ตอบไปว่าข้าอยากจะได้ลูกของข้ากลับคืนมาอยู่แล้ว และรับปากว่าจะไม่สั่งการใดๆ แต่เขาก็ยังเป็นกังวลและถามไปว่า หากมันไม่เป็นตามแผนจะเกิดการนองเลือดขึ้น ราชานกกระจอกมีเพื่อนมากมายในเมืองนี้ แต่ท่านหญิงโอเลน่าที่อยากจะช่วยหลานๆของเธอมากก็ตอบไปว่า ตายเยอะกันอยู่แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไร พวกนั้นตายดีกว่าเราตายนะ ลอร์ดเควินก็ไม่รู้จะตอบยังไง ในที่สุดพวกเขาก็ร่วมมือกัน เพื่อจะกำจัดราชานกกระจอก ตัดภาพมาที่ทีออนเกรจอย ในที่สุดเขาก็กลับมาถึงบ้าน แต่ยาร่าที่โกรธทีออนมากก็พูดขึ้นว่าข้าเคยบุกไปช่วยน้องของข้าทีออนเกรจอย แต่เขาบอกว่าทีออนตายไปแล้ว ที่เจ้ามาที่นี่ก็คงเพราะแรมซี่ส่งเจ้ามาใช่ไหม ทีออนก็ตอบไปว่าข้าหนีมาเอง ยาร่ายิ่งโกรธเลยพูดไปว่า ทหารตายเพราะไปช่วยเจ้า พวกเขาเป็นคนดีเป็นคนของข้า แต่เจ้ากลับไม่ยอมมา แล้วตอนนี้เจ้ากลับมาทำไม ทีออนร้องไห้อย่างหนักและพูดได้เพียงแค่ว่าขอโทษ แต่มันก็ยังไม่สาแก่ใจยาร่า เธอยังคงถามไปซ้ำๆว่าเจ้ากลับมาอีกทำไม อยากจะกลับมาปกครองอย่างนั้นเหรอ ทีออนก็ตอบไปว่าเจ้าควรได้เป็นกษัตริย์ปกครอง ส่วนข้าจะช่วยเจ้าเอง ยาร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆ ตัดภาพมาที่วินเทอร์เฟล แรมซี่ให้นำตัวโอชามาพบ เขาสั่งให้ล้างเนื้อล้างตัวโอชาอย่างดี แรมซี่ถามไปว่าเจ้าเห็นธงของข้าแล้วใช่ไหม คนโดนถลกหนัง เจ้ากลัวหรือเปล่า ฝั่งโอชาก็ตอบกลับมาว่า ท่านกินพวกเขาไหม ถ้าไม่กินก็ไม่เท่าไหร่ ข้าเคยเจอหนักกว่านี้ ทำเอาแรมซี่ชอบใจมาก โอชารีบขึ้นคร่อมเขาและคลอเคลียไปมา ในขณะที่มือก็พยายามเอื้อมไปหยิบมีด แรมซี่พูดขึ้นว่าข้าต้องทรมานทีออนอยู่นาน กว่าที่เขาจะบอกทุกๆอย่าง ว่าทำยังไงเด็กสตาร์กถึงหนีไปได้ หลังพูดจบเขาใช้มีดแทงที่คอของโอชาทันที เพราะเขานั้นรู้อยู่ว่าโอชาจะฆ่าเขา โอชาดิ้นทุรนทุรายนอนตายอยู่บนพื้น ตัดภาพมาที่แคสเซอร์แบล็กคนส่งสารของแรมซี่ก็มาถึงไนท์วอชรีบนำมันไปให้จอนทันที ตอนแรกจอนก็บอกว่าข้าไม่ใช่ผู้บัญชาการแล้ว แต่ทว่าจดหมายนั้นกลับส่งถึงเขาโดยตรง จอนจึงรีบเปิดอ่านมัน ซึ่งในเนื้อหามีอยู่ว่าถึงกบฏลูกเมียน้อยจอนสโน เจ้าอนุญาตให้พวกคนเถื่อนนับพันข้ามกำแพงเข้ามา เจ้าหักหลังคนของเจ้า เจ้าหักหลังแดนเหนือ และลิคอนสตาร์กน้องของเจ้าอยู่ในคุกใต้ดิน จอนกับซานซ่าก็ตกใจมากที่รู้แบบนั้น จอนก็อ่านต่อว่าหนังหมาของเขาข้าเอามาทำผ้าปูพื้น และข้าต้องการเมียของข้าคืนซานซ่าสตาร์กส่งนางกลับมาซะแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป ไม่งั้นข้าจะบุกขึ้นเหนือและฆ่าเจ้ากับพวกคนเถื่อนทั้งหมด จากนั้นจอนก็หยุดอ่าน ซานซ่าจึงรีบหยิบจดหมายไปอ่านแทน ซึ่งในนั้นเขียนไว้ว่า เจ้าต้องมองตอนทหารของข้าผลัดกันข่มขืนน้องสาวของเจ้า เจ้าต้องมองตอนที่หมาของข้าเขมือบน้องชายของเจ้า ข้าจะเอาช้อนควักลูกตาของเจ้า และให้หมาของข้าจัดการที่เหลือ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างพากันโกรธมาก แม้แต่โทมันเองก็ยังแค้นที่แรมซี่ขู่จะฆ่าพวกของเขา ซานซ่าพูดขึ้นว่าตอนนี้พ่อของเขาตายแล้วแรมซี่เป็นผู้ปกครองแดนเหนือเขาฆ่าพ่อของเขาต่อไปก็เป็นริคอนฝั่งโทมันก็ถามไปทันทีว่าชายผู้นี้มีทหารในกองทัพกี่คนกันซานซ่าก็ตอบไปว่าข้าเคยได้ยินพวกเขาคุยกันว่ามีประมาณ 5,000 คนจอนรีบหันไปถามโทมันว่าเจ้ามีคนอยู่เท่าไหร่โทมันก็ตอบไปว่าที่ไปสู้ได้ก็ประมาณ 2,000 คนที่เหลือก็เป็นเด็กกับคนแก่ซานซ่าจ้องมาที่จอนและพูดว่าเจ้าคือบุตรคนสุดท้ายของผู้พิทักษ์แดนเหนือชาวเหนือจงรักภักดีพวกเขาต้องสู้เพื่อเจ้าแน่ถ้าเจ้าร้องขอแต่จอนก็ยังเงียบไม่ตอบกลับใดๆซานซ่าจับมือจอนและพูดว่าปีศาจร้ายได้เข้ายึดบ้านของเราและจับน้องชายของเราเราต้องกลับไปยังวินเทอร์เฟลและชิงทั้งสองอย่างคืนมาสิในที่สุดจอนก็พยักหน้ารับปากที่จะกลับไปยึดวินเทอร์เฟลกลับคืนมา ตัดภาพมาที่พวกโดทรากี้หลังจากที่ทำพิธีในวิหารเสร็จแล้วพวกเขาก็ให้นำตัวแม่มังกรเข้ามาเพื่อพิจารณาว่าจะให้เธออยู่ที่นี่หรือไม่พวกเขาหารือกันว่าจะเอายังไงกับเธอดีเพราะนายทาสเมืองยุนไคก็เสนอจะให้ม้า10,000 ตัวเพื่อแลกกับแม่มังกรแต่บางคนก็แย้งไปว่าแค่ม้า10,000 ตัวบุกชิงมาเองก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเอาไปแลกขณะที่พวกเขาคุยกันแม่มังกรก็พูดแทรกขึ้นมาว่าพวกเจ้าไม่อยากจะฟังข้าพูดบ้างหรอแต่ก็โดนพวกนั้นด่ากลับว่าเจ้าเป็นคาเลซี่ไม่จะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดเจ้าไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นแม่มังกรก็ยังพูดต่อว่าข้าเคยมาที่นี่แล้วตอนนั้นแม่มดบอกข้าว่าลูกของข้าจะครองโลกเธอขึ้นไปกลางวิหารและพูดว่าเขาผู้ยิ่งใหญ่แต่กลับพูดถึงม้าแค่10,000 ตัวกระจอกสิ้นดีไม่ได้คู่ควรกับผู้นำโดทรากี้เลยสักนิดต่างกับข้ามากข้าจะนำพวกเจ้าเองเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างพากันเงียบและอึ้งในความกล้าของแม่มังกรที่พูดแบบนั้นออกมาสักพักพวกเขาก็หัวเราะออกมาอย่างหนักคาวโมโรก็พูดขึ้นว่าเจ้าจงลืมวิหารดอสคาลินไปซะเจ้าจะไม่ได้อยู่ที่นี่พวกเราจะผลัดกันลุมโทรมเจ้าตามด้วยนักรบโลหิตของพวกเราและถ้าหากเจ้ายังรอดข้าจะให้ม้าทำกับเจ้าอีกคิดจะให้ข้าไปรับใช้เจ้าอย่างนั้นหรอเขาพูดด้วยความโมโหแต่แม่มังกรก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดเธอยังคงยิ้มแย้มปกติเธอเอื้อมมือไปหยิบกระถางที่จุดไฟและพูดว่าเจ้าจะไม่ได้รับใช้ข้าเพราะว่าเจ้าต้องตายหลังพูดจบเธอก็ผลักกระถางไฟใส่คนเหล่านั้นทันทีวิหารที่ทำจากไม้ก็ติดไฟอย่างรวดเร็วแม่มังกรก็ยังคงเดินหน้าคว่ำกระถางอย่างต่อเนื่องพวกนั้นก็พยายามหนีตายออกมาแต่ทว่าเซอร์จอร่ากับดาริโอก็ได้ล็อกประตูทางด้านนอกเอาไว้พวกนั้นหนีออกมาไม่ได้และแม่มังกรก็สาดไฟใส่พวกนั้นอย่างจังทำให้คนที่อยู่ข้างในนั้นเสียชีวิตจนหมดวิหารถูกไฟลุกไหม้ทั้งหลังชาวโดทรากี้ต่างรีบพากันมาดูและแล้วพวกเขาก็ได้เห็นแม่มังกรเดินออกมาจากกองไฟโดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างพากันคุกเข่ายกให้แม่มังกรเป็นคาเลซี่ของพวกเขาส่วนดาริโอที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเขาก็ตกใจเช่นกันแล้วรีบนั่งคุกเข่าต่อหน้าแม่มังกรและ EP 4 ก็จบลง อย่าบีบคนอื่นมากจนเกินไป ไม่งั้นเขาอาจจะหันกลับมาสู้กลับได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 4 บอกได้เลยว่าเนื้อหาเข้มข้นมาก เส้นเรื่องใหญ่ทั้ง 3 เส้นกำลังจะถึงจุดเดือด ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง King's Landing เซอร์ซี่กับคนอื่นๆก็ร่วมมือกัน เพื่อจะกำจัดราชานกกระจอก หรือทางฝั่งแม่มังกร ก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ชาวโดทรากี้เห็น และคงเชื่อได้เลยว่า เธอคงได้นักรบโดทรากี้มาเป็นพวกอีกอย่างแน่นอน และเส้นเรื่องสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของจอห์นสโนว์ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจจะเข้ายึดวินเทอร์เฟลกลับคืนมา จอห์นสโนว์ปะทะแรมซี่โบตัน งานนี้คงไม่มีคำว่าปราณี แต่ใครจะแพ้ใครจะชนะนั้น เราต้องไปตามลุ้นกันใน EP ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ